มาเรามาดูร้านพี่กันดีกว่า มีอะไรน่าตื่นเต้นสวัสดีครับผม
มาตอนนี้ก็หมดเริ่ม
มาแบบฮะ
หมด
หมดแล้วเหรอ
ครับผม
มีอะไรบ้างอ่ะ
แอปเปิ้ล
แอปเปิลเขียวแอปเปิลแดง
วอชิงตันด้วย
โอ้โหติดตามเลย ASUS เครื่องเอาลงให้มันอ่ะเอาลงได้ก่อนก็ได้อ่ะ นิคอนดีกว่ามา
ก้อนดี 3,100 ดี 5,000
ดู D 5000ก่อนครับ ดู D 5000ก่อนหยิบ3100ให้ก่อนสุดยอด
แต่ว่าต้องดูตัวต่ำกว่า
อ๋อโอเคฮะลองถือให้กัน D 510เท่าไหร่พี่กันจะถามราคาก่อนเลย3,000
3,500
อ๋อ เนี่ย D 5100
เจอแค่เลนหนึ่งก็พอแล้ว นี่ก็ขายได้แล้ว 1,500 2,000
สวยสวยแก้ว D 5100
นี่เป็นจอเหรออะไร
มีกริบมันด้วย
คืออะไร
จอมันไงจอมันแบบพับได้ใช่ไหม
จอพับ จอพับลง
มันนี่รูอะไรไม่รู้ รูอะไรนะ
รู้เสียบไอ้
อ๋อสายลั่นชัตเตอร์อ๋อ เสียบสายลั่นชัตเตอร์ D 5100ทุกคน 3,500นะครับ
ดี 5,000
D 5000D 5000มันถอดกริบออกเปล่าได้ป่ะ
ฮะ
ถอดกริบออกได้ป่ะ
ถอดได้นะ
ถอดกริบตัวนี้ออกได้ป่ะ
ได้สิกิฟต์อ่ะถอดได้
มันถอดให้หน่อย อยากให้ถอดกริบออกให้หน่อย
ที่อย่างอื่นนะถอดไม่ต้องให้บอก
<laughs> อ๋อ
โอ้ยมีฝาด้วยอ๋อ
อ๋อ อ๋อ
ถ้าคุณจะไม่ใช้กิฟต์ก็ได้
อ๋อไม่ใช่กิฟก็ได้ใช่ไหม
เอามันมีฝา
อ๋อมีฝามันด้วยเลยทุกคน
ปิดไว้
แต่พี่แกก็ขายกิฟแยกเลย
โอ้ยกิฟต์ก๊อปปี้
เกี่ยวกับปี กิฟ Shopee
ขายให้ 50 บาทจะมีคนเอาไหมเนี่ย
เออ ผมใส่ไงไม่รู้เอาฝาไปก่อนเดี๋ยวค่อยใส่ฝามา ไม่อยากเปิดอ๋อนั่นไงนั่นไงนั่นไงมีฐานแล้วด้วย ใส่ไง เอาใส่แว่นดูแว่นเนี่ยโคตรเท่เลยสิ แว่นอย่างกับโนบิตะพี่แกอะ หายเลยเนี่ยนั่งใส่กริปอยู่เนี่ย เดี๋ยวเราไปกันใส่กริปได้ปะ อันนี้เพย์สองอ๋อเพย์สอง อ๋อตัวนี้ ยังไม่หมดจนเพย์สองเนาะ
อย่างครับผม
มีเยอะแยะเลยใช่ไหม อ๋อต้อง3เครื่องมันเป็นเครื่องดูดฝุ่นซัมซุงด้วยนะเท่าไหร่พี่กันตอนนี้
เอาไป1,000ใหม่เอี่ยมเลยนะ
เออ มันดูดฝุ่นซัมซุงทุกคน
อุปกรณ์ครบ
ต้องแมงวัน
อุปกรณ์ครบนะครับอุปกรณ์ไม่ครบขาดสายไฟ
สาย
<laughs>
พี่มึงมาละ
อ๋อนี่ไงนี่ไง D 5000อ่ะมันมีจออยู่ข้างล่าง มันว่าสำหรับเวลาเขาถ่ายอะไรเงี้ยมันก็จะเห็นไง ถ้าเครื่องข้างบนมันก็จะเป็นแบบบังในช่องมองตาป่ะ
ขอโทษทีนะพี่
เออ
ไม่ผมดูแล้วมันแกะถึง ได้โทรถามก่อน
สวยอยู่นะ
ไอ้ตัวนี้มัน
D 5000 3000แค่เลนก็คุ้มแล้ว3,500นะ แค่เลนก็คุ้มอ่ะ
ขอโทษทีครับผมเดี๋ยวจะหาว่าเอาเงินมาแล้วไม่ได้ของ
จอ ฟลิปได้ด้วย ถือว่าโอเคนะ
แต่ไอ้สีขาว
ใช้ได้นะครับแต่ว่าแบตมันหมด
มันอุ่นแทบจะไม่ได้
มันต้องชาร์จแบตก่อนนะแต่ว่าเครื่องยังใช้งานได้นะไม่อยู่นะผมว่า ตัวเดียว รอยแบบ ไม่ค่อยจะมีตรงโครงตรงขอบแบบมีแต่ฝุ่นเท่านั้นแหละ
บ้าน
เนี่ย
ถามแม่งทีไรแม่งก็บอกยัง กวนตี
ไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่นะผมว่าเครื่องนี้
ดียากระแดง
ไม่ค่อยได้ใช้งาน
เมื่อก่อนจะโคตรดัง
เห็นปะ
ผมใช้ลงมาช่วย
ไม่ค่อยได้ใช้งาน ตัวหน้าเลนก็โดยใส่กริปเลย โง่ใส่เจ้าของเก่าไม่ค่อยได้ใช้งานนะตัวนี้เนาะ ใช้น้อยมากอ่ะ อ่ะคืนครับผม เอา 3,000 มาดูหนะครับ ดี 3,100ตอนนี้เท่าไหร่ครับพี่แกนตอนเนี้ย
4,000
4,000ใช่ไหม มันแพงกว่าตอนนี้
มันรุ่นเก่ากว่า
อ๋อ อ๋อนี่ดี 3,100ใช่ไหม
ถ้าเอาไปก็เอาไป35เหมือนเดิม
อ๋อ
เดี๋ยวจะหาว่าเป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่า
<laughs> โอเคโอเค เนี่ยนะครับทุกคน ดี 3,100นะครับตัวนี้ แหมตัวนี้มีฐานอยู่นะ
มีไหม
มีตัวนี้มี นี่ ต้องเซตตัว อันนี้มันก่อนนะ
ไม่แบบ ครับ
ดี 3,100 3,500สวยๆแค่นี้ ราคาถูกนะใครจะหากล้องแบบไว้ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยช่วงเนี้ยดูสิใช่ไหม แจ่มทั้งนั้นอ่ะคืนครับผมตอนนี้ มาลายต่อไปเป็นนาฬิกา G-Shock ช็อกไปช็อกดูนาฬิกานะครับ ไม่ถึงแล้วพี่กันไม่ถึงอ่ะ ไม่ถึง นี่ไงใครถามมานาฬิกาตัว G-Shock อ่ะ
อันนั้นวิดีโอปะ
เนี่ยครับ
สีแดงอะ
ฮะ ใช่ครับทั้งวิดีโอทั้งกล้องถ่ายรูป
ขอดูหน่อยดิ
นาฬิกา G-Shock
มันใช้ได้หรือว่ามันเสีย อ๋อใช้ได้
G-Shock
เชื่อพ่อค้าแม่ค้าว่าใช้ได้ไม่ได้ต้องลองเลย
เท่าไหร่ครับพี่กันตอนเนี้ย
เอาไป800ผมซื้อโลมา1,200
ต้องลองก็ลองไปใส่สักปีหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาคืนให้
ได้ครับผม เพิ่มเป็น5,000เลย
<laughs> ก็ต้องลองอ่ะเพราะแกบอกทำไมต้องลองอ่ะ
ไม่ได้ว่าอะไรก็5,000
<laughs> ต้องลองอ่ะ เนี่ยสวยทุกคน800เอง G-Shock ตัวเนี้ยมีกล่องให้หมดเลยนะ
กล่องไม่ใช่ของมัน
เอากล่องไปทางมันใช่ไหม เอาถ้าตั้งอย่างนี้
ตั้งให้มันสูงเลย
อ๋อตั้งเป็นสูงเฉยๆนะครับ800ทุกคน G-Shock ตัวเนี้ย แท้สวย เนี่ยใครถามหานาฬิกามีอยู่หนึ่งเรือนนั้นรีบมาแล้วทุกคนมาคืนครับผม แล้วก็มีโน้ตบุ๊กของ ASUS เหรอพี่กันใช่ไหม
ASUS ทั้งคู่
มาคู่ใช่ไหมครับ
คอ i5
อันเนี้ย ลองเสียกันเดี๋ยวเปิดตัว Mac ก่อน MacBook Core i5
โปรคอย5
Pro Core i5
แรม4ฮาร์ดดิสก์500
อ๋อมันเปิดไง งานขึ้นเลยใช่ไหม
ตรงนี้แหละตรงนี้
ได้
โอ้
ตัวนี้เป็นคอ
เก็บรหัสไว้กัน
i7
อ๋อเนี่ยนะ
แรม 4ฮาร์ดดิสก์ 1T จอ15 นิ้ว
อ๋อ
อันนี้เท่าไหร่คะ
อ๋อขายไปแล้วครับเหลือตัวนี้ตัวเดียวครับ
MacBook Pro
ขายไป6,500 คอ i7
สวยนะทุกคน
Gen 6 จอ15 นิ้ว
ไม่มีคนเอาแล้วมั้งเนี่ย
ดูเลย
ครับผม
อันนี้มีคนเขามีคนซื้อแล้วใช่ไหมพี่กันแต่ว่าเราเอามารีวิวด้วยเฉยนะครับทุกคน ถือว่า สวยนะครับเครื่องนี้เป็นเครื่องของศูนย์ไทยด้วยนะครับ
พี่ขายเท่าไหร่
เครื่องศูนย์ไทย
คะ
นานๆมาที
แรม ไม่
ใช่
นี่เขาสั่งจองไว้เขาโทรมา
อ๋อ
เท่าไหร่
ผมขายไป6,500
โห ถูกมาก
พออะไร5
ใช่ ถูกมากอ่ะ6,500ทุกคนไปคอย5แรม 4 ฮาร์ดดิสก์ 500ใช่
เป็นลูกค้าประจำผม เขาจะโอนเงินเลยแล้วเดี๋ยวว่าไอ้วันเสาร์เขาจะมาเอา
นะ
แต่สวยอยู่
เขาเชื่อใจ
ใช่ ใช่
แต่น่าจะสเปครุ่นเก่าเนาะ
คอย
i5 น่าจะประมาณ Gen 3เขาน่าโอเคอยู่ พวกตัดต่อวิดีโอยังพอได้อยู่นะ เพราะมันเป็นใช้โปรแกรมของมันใช้ Final Cut ครับ
ลูกพี่ผม ต้องรอเขาอยู่
แต่รอมันเปิดนานนิดนึงนะ
ของเขาเอารถไปจอดนะ
ระหว่างรอครับเปิดอีกเครื่องรอเลยครับผม
ระวังร่วงนะ ระวังมันเหนียน
ให้เดี๋ยวเขาล่วงอีกยุ่งอีกนะ
ไม่เป็นไรนี่ก็จ่ายเพิ่ม
ฮ่า <laughs> ทำไง มาตัวนี้เหมือนของผมที่บ้านเลยอ่ะ อ๋อ ตัวนี้เป็น
แปดนะดิจิตอลเสียบเสาก็ดูได้เลย
i7 i7 G การ์ดจอเป็น GeForce GT 940 ป่ะ MX
นะ32 นิ้วครับผม
เอานี่ไงคอย 76500U โอเค ตอนนี้ถ้าใส่ SSD ให้หน่อยก็เปิดแล้วนะตัวนี้ที่แกะปล่อยไปเท่าไหร่ครับตอนเนี้ย
65เหมือนกัน
อ๋อ6,500เหมือนกันทุกคน ก็โอเคนะ ถือว่า ถ้าใส่ SSD หน่อยนึงนะเร็วปื๊ดเลยเครื่องเนี้ย อ่ะ
ยังไม่ได้ล้างเครื่อง
ใช่ จอ15นะทุกคนสภาพยังแบบ
ไม่ค่อยมีรอยไม่มีรอยเลย
ใหม่อยู่เลยนะ ไม่เขาหุ้มมันนี่ไงเขาหุ้มใน เคลือบด้านใช่ไหม สติ๊กเกอร์ด้านถ้าลอกสติ๊กเกอร์ออกเนี่ยแบบใหม่อ่ะว่า โอเค
อันนั้นมันเปิดอยู่ป่ะปิดยัง
อ่ะเป็นการเก็บอะไรกันตอนนั้น
อันนั้นปิดแล้วใช่ไหม
นะตอนนี้เดี๋ยวใส่ password ก่อนเอา ขอใส่ password แป๊บนึงนะทุกคน
โอ้ที่ช้ามันยังใหม่
เขาห่อมาดีอะเจ้าของอะ ปึ๊บ อ่ะเราถ่ายได้ มา MacBook ตัวนี้สวยดีนะ มันเอาไว้ตัดต่อโปรแกรมพวกไอ้ Final Cut อะไรพวกเนี้ย ก็ดีอ่ะ MacBook เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะ MacBook ตอนพวกไปตระกูล MacBook เนี่ย เรามันสาวก Windows <laughs> Mac ยังไม่ค่อยเป็นนะไม่ใช่หรอกไม่เคยเล่นนะครับ เกี่ยวกับ MacBook เครื่องนี้ เดี๋ยวดูก่อนนะ Macintosh HD
หายไปไหนแล้ววะ
เอาไปไหนละ เอาอะไรไงนี่
กำลังมาเหรอ
ตัวข้างหลังเลยปะ เอาไปไหนละงงหมดแล้วเนี่ย
ออกไงไม่รู้ว่า <laughs>
โอ้ยอะไรไม่รู้เยอะแยะเลยนะ เนี่ยเหรอ อ๋อชัตดาวน์แล้วเรียบร้อย
<laughs>
<laughs> โอเค
นี่ cursor ยังมาอยู่เดี๋ยวรอก่อนเมาส์มาอยู่
อ่ะ โอเค
ใส่ใหม่
ปิดเครื่องปิดเครื่อง ปิดเครื่องเลยไม่ดูแล้ว อากาศเริ่มร้อนนะครับมันใช้งานได้ก็โอเคแล้วครับผม เรียบร้อยMacBook Pro นี่ไงไม่บอกป่ะไม่ เอาไม่มี 6,500 ทุกคนโอ้แจ๋วเลยครับเนี่ย ถ้ารอบหน้ามาก็ต่อพี่แก่นแล้วสัก 3,000 น่าจะขายแล้วนะ
2,500ก็ขาย
โอเค 2,500 ก็ขายแล้ว แล้วก็เครื่องดูดฝุ่นตัวเนี้ย1,000ใช่ไหมกัน
ผมซื้อโลมา1,500ขาย1,000
พี่กันยอมขายแบบขาดทุนเลยนะทุกคน
เพราะว่าขี้เกียจเก็บ
รู้สึกว่ามันจะเป็นแวคคัมอ๋อระบบดูดไอ้ ใครจะเอาไปดูดขนหมาแมวขนสัตว์ได้นะมันเป็นระบบ นี่ไงแวคคัมนี่ไง ดูดแรง มันดูดแรง 1,000 นะครับเครื่องใหม่อยู่นะทุกคนแล้วก็ P2 ยังอยู่3เครื่อง เท่าไหร่ P2 ได้ไหมกันเท่าไหร่นะ
เอาไป1,000
อ๋อเครื่องละ1,000นะทุกคน P2 เครื่องละ1,000นะครับนะ ยังโอเคอยู่เลยนะ แล้วก็ทีวีฮะ แล้วก็ทีวีก็มีอยู่2เครื่องที่นี้เนาะ น่าจะหมดแล้วนะครับผมสัปดาห์นี้ก็ขอบคุณพี่แก่นมากนะครับที่น่าจะกันครับผม ไปครับเดี๋ยวเรา เดินมาทางร้าน พี่โก้ดีกว่านะไป ครับเดี๋ยวเราดูร้านลุงกับร้านพี่โก้เดินลุงมาดีครับผม ครับ โอ้วันนี้ร้านลุงมีกล้องอยู่2ตัวนะทุกคน แกล้งลุงดีกว่านะ อย่าขยับเดี๋ยวดึงสลักนะ <laughs> ดึงสลักเลยนะ มา มีใช่ไหม มาครับเดี๋ยวดูนาฬิกาด้วยกันทุกคนเห็นนาฬิกาที่สวยดีอะ นาฬิกา อะไรวะคาเลล่าใช่ไหม
ไหน ตรงนั้น
นี่ตรงนี้ ใช่ไหม
อ่า
โห แบบ สวยเลยนะ เนี่ยมันเหมือนแบบมันดูดีอะนาฬิกาเดือนเนี้ย
เปลี่ยนผ่านไม่ได้เลย
มันเดินอยู่ใช่เหรอ ไม่รู้อะไม่เดินเนาะ
ไม่เดินต้อง
อ๋อไม่เดินเนาะ
ผ่าน
นึกว่าเดินอยู่
ไปให้พ่อใส่
เออใหญ่ดี
ต้องใส่แบบนี้
หนักกันดี
ไม่อะ
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
ของพ่อแบบนี้
อันนี้แบบโรเล็กป่ะ
โรเล็ก
พอใส่ไปกลายเป็นเหล็กโล <laughs> มันลอกไงมันลอกไงถ้าไม่ลอกก็เป็นโรเล็กเหมือนเดิมไงถ้าลอกก็เป็นเหล็กโล <laughs> อันนี้ไขลานนะเด็ตอนข้างในยังแบบดินดินอยู่เลยปะ เออ โอ้ โห อ่ะเราดูฝั่งพี่โก้ดีกว่านะครับ หน้า P2 ก็ยัง มีทุกคนนี่อะไรไม่รู้อ่ะ ดูดูก่อน นี่คืออะไรนอเป็นบลูทูธเหรอ ตัวนี้เป็นบลูทูธนะทุกคน บลูทูธ สวัสดีครับผมสวัสดีครับลูกกำนัน <laughs> ลูกกำนันลูกกำนัน เอาของร้านนะ อ่ะ แกะก่อน มา โหมันไม่ สลับซับซ้อนอย่างเงี้ย อันนี้เป็นเหมือนเป็นบลูทูธนะ หูฟังบลูทูธ อ๋อ อันนี้เป็นสายชาร์จของดอง ต้องถือกล้องให้หน่อยดิ อ่ะอะไรกันล่ะ นอนนี่ไง อ๋อมันดึงออกปุ๊บแล้วก็เอาอันนี้ใส่ข้างในแล้วก็ปิด หูฟังบลูทูธไง
ฟังอ๋อ
ไง
อ่า
เออ เป็นกล่องมัน อันนี้อะไรอ่ะ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเฮ้ย ปิดฝากัน โหลมแรงนะวันนี้ อันนี้กล่อง เอากล่องออกมา เอากล่องออกมากล่องออกมา อ๋อมีสาย อ่ะ อ๋อ สายชาร์จอยู่ข้างใน อ๋อ มันจะมีแบบเป็นของยี่ห้อดีนะหูฟังชิ้นนี้นะ
อ่านว่า
เออ เออเพียวดูโออะไรไม่รู้400อ่ะต่อดีกว่าก็ปวดหลังว่ะ ในการตั้ง นี่อะไรนะ ไบโอมินิสตอเรจ
ใน Smart Mini Series
เหมือนอันนี้พอเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะไอ้นั่นนะไอ้ฮาร์ดดิสก์ปะ ไม่รู้อะ
สติ๊ก
สตอเรจ
Windows XP 2000 อะไรด้วยนะ
อะไรวะ มาดูก่อนแป๊บนึงดูก่อน มันคืออะไรทุกคน
ที่เก็บข้อมูลอะไรเปล่า
USB 2.0 480 ฟังก์ชัน LED มันคืออะไรอะ Hardware Request เหรอ
Fingerprint มีสแกนนิ้วด้วย
เออ มันคืออะไรวะ
Power LED เอ้ยมีหลายภาษาด้วยนะ
มันรองรับได้หลายภาษา แต่ที่มันรองรับอะคือ
แกะดูสิ
มันแกะมาหน้ามันอยู่ในกล่องอยู่นะ
อ๋อ
แกลอง search หาด้วย Bio Mini Storage มันคืออะไรวะ
บอกแล้วว่ามีอะไรให้ส่ง ให้รายละเอียดให้
Hard Drive by Hitachi
ก็บอกให้กว้างๆหน่อย
รู้ว่ามันเป็นอันนี้แหละฮาร์ดดิสก์แหละแต่ไม่รู้เป็นยังไง
นั่นแหละเกมไม่เรื่อง แล้วมาบอกเลยเจ็บใจเลย แต่นี่มันรุ่นใหม่แล้วนะ
ถ่ายดู มันคืออะไร
ไอ้อันนึงติดทั้งคู่มันแบบว่าสายชาร์จไม่มี
เดี๋ยวมาก่อนแป๊บนึง
ตัวหนึ่งแล้วก็
มันคืออะไรไม่รู้ทุกคน เดี๋ยวค่อยๆหาทีละอย่างสองอย่างด้วยกันนะ
ต้องปล่อยด้วย ต้องปล่อยด้วย
อ่ะ
ก็ประมาณ
ดู Game Boy Color มันต้องซื้อจอมาเปลี่ยนอ่ะตอนนี้ Game Boy ตอนนี้ อ๋อไม่ใช่ Color Pocket ตัวนี้ Pocket
700
เหมือนกันนี่ Pocket เหมือนกัน
เดี๋ยว
Game Boy Pocket
จ่ายตังค์ยัง เอาของไปด้วยนะ
นี่อะไร อันนี้อะไรไม่รู้
แตก
นี่อะไรกามิน
ไม่รู้อ่ะ
ได้เดี๋ยวให้ก็ได้แป๊บนึง มีอะไรอีกเดี๋ยวไปดูในตู้กระจกดูก่อนเดี๋ยวขอดูนี่ก่อนดีกว่า ขอ search หาตัวนี้ก่อนแป๊บนึง ตัวนี้
มาทำอะไรกันเน้นเลยนะ
นะทุกคนเห็นตัวนี้ แป๊บๆอยู่อันนี้ไฟป่ะเนี่ย
พวกนี้มันไม่ค่อยหลุดมาเลยไม่รู้
อ๋อ ไอ้นี่ไงไอ้ที่มันเป็นแบบ
เล่นแบตหมดแล้วก็ทิ้งเลยนะ
เลเซอร์อะ ใช่ไหม
เอออันไหนก็เอามา
ชุดกล่องเลเซอร์
ก็ได้
เอาไฟใส่ไปแล้วก็กดสวิตช์ปุ๊บใช่ไหม เงี้ย
มันดีตรงที่ว่ามัน
เลเซอร์
มันก็ไม่เป็นไร อ๋อพวกดินพวกอะไรก็ไม่เป็นไร
นะแล้วก็ตัว
เป็นนาฬิกาที่โทนถึง
Walkman ของ Sony Walkman ตัวนี้น่าจะใช้ได้อยู่นะ เนี่ย
ก็เท่ากับเหมือนกันนั่นแหละ
สวยอยู่เลยตัวเนี้ย
4 5รุ่นพัฒนากว่ารุ่นใหม่กว่านี่รุ่นเดียวกัน
นี่
รุ่นพัฒนา
นั่นอะไรไม่รู้น่ะ MBQ Subwoofer เอาซับเหรออ๋อซับรถยนต์ป่ะ น่าจะใช่นะตอนนั้นน่ะเห็นป่ะ900 Subwoofer รถยนต์ ซับวูเฟอร์รถยนต์
แดงๆคืออะไร
ไหนเนี่ย
เละมากเลย
เกี่ยว
บลูทูธอ่ะบอกว่าเป็นบลูทูธอ่ะไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ บาแบนคอม บอกว่าอะไรวะ จะคล้ายๆกับ
เอาเหน็บ
เหมือนเป็นลำโพงบลูทูธอ่ะ แบบเราพูดไปแล้วพูดออกอะไรเงี้ย น่าจะใช่เนาะถ้าเดาไม่ผิดอะนะ ถ้าผมไม่มั่วหรือเดาไม่ผิดอะน่าจะใช่นะครับ นี่อะไรอ่ะ อ๋ออันนี้ไอ้ที่ชาร์จแบต
ที่ชาร์จ เออแต่ว่าไอ้รูเสียบก็เป็น
เออ
สองรูอย่างนี้ป่ะ
ใช่
ของเทเลวิทเหรอ
มีเทเลวิตอะ150ชาร์จ 2.0 กี่สล็อต1 2 3 4อ๋อก็เหมือนกับเราที่เราใช้ใช่ไหม
อืม
ก็6สล็อตเหมือนกัน
อืม
แต่นั้นมันมีแบรนด์นิดนึงแค่นั้นแหละ
สีมันคือตัวอะไร
มาเดี๋ยวดูตรงนี้ดีกว่า
อยู่ได้เฉยๆนะ อันนี้เอามากัน
โหมี กันจริงเลยอ่ะ เดี๋ยว ยังไม่จบเลย <laughs> หาก่อนฝั่งนี้ก่อนมีอะไรบ้างเนี่ย อ๋อมีเครื่องเสียงเครื่องเสียงของโซนี่นะ543 HZ เออน่าสนใจอยู่นะตอนนั้นนะ เดี๋ยวเขาขอไปดูฝั่งโน้นก่อนมีเครื่องเสียงของโซนี่อ่ะ เครื่องอัดเสียงของโซนี่ น่าสนอยู่นะตัวนี้150ตัวนี้
เอาจัดกระเป๋า
เออ จัดกระเป๋าได้ให้เรียบร้อยก่อนนะอันนี้ก็เครื่องอัดเสียงทุกคน เยอะอยู่นะ อยากดูตัวนี้เหมือนกันวะเครื่องอัดเสียงตัวนี้วะ ตัวนี้ตัว150ตัวนี้ เออวันนี้สงสัยแบบว่าเป็นวันที่ เงินเดือนยังไม่ออกงี้ป่ะ เออ มา ไอ้ตัวนี้ก็ค่อนข้างเต็มนะซื้อจอมาเปลี่ยนก็แจ๋วแล้วนะตัวเกมบอยตัวนี้100เดียว ของไม่เยอะเหมือนกันนะทุกคนแต่ว่ามันเป็นอะไรมากกว่าใครที่ทำเป็นเอาไปซ่อมแล้วก็ เอามาขายเพราะว่าน่าจะโอเคนะ โอเค น่าจะหมดแล้ว น่าก็ซาเบลในขนาดหมานะ วอล์กแมน เยอะเหมือนกันนะโลการ์ดจอก็มี นี่อะไรไม่รู้เกมอะไรไม่รู้ อ๋อเกมธรรมดา ไปโอเคน่าจะหมดแล้วนะครับผม ไปดีกว่าครับ